สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับน้อยอีกแล้วนะคะ เช้าเช้าวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินออกกำลังขากันนะคะเพื่อนๆ หิมะแรกของปีมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เพิ่งจะ ตกเมื่อคืนนี้ แล้วก็พักไปแล้วก็ตอนเช้ามาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว มาเดินออกกำลังขากันนะคะ ตามน้อยมาเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าบ้านน้อยนะคะ ถนนเข้าบ้าน กำลังซ่อมแซมค่ะเพื่อนๆทำถนนกัน ประมาณปีหน้าจะเสร็จค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินขึ้นเขากันนะคะเพื่อนๆวันนี้ เดินขึ้นเขากันค่ะ หิมะแรกของปีค่ะเพื่อนๆ นี่ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดินเดินเดินค่ะเพื่อนๆ ขึ้นเขานี้จะหอบค่ะ ชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยเนาะ ดู หิมะเกาะ สวยแต่หนาวค่ะเพื่อนๆ หอบแล้วค่ะเพื่อนๆเดินขึ้นเขา เดี๋ยวเราจะต้องไปฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือค่ะ ให้ดูหิมะเกาะ สวยงามค่ะ <laughs> ตอนนี้อากาศติดลบ1องศานะคะเพื่อนๆ1องศาค่ะ เนี่ยที่ทิ้งขยะ สีน้ำตาล สำหรับ เศษอาหารไบโอนะคะ สีเขียวกระดาษ แล้วก็สีดำนี่ก็จะเป็น ที่จะต้องทิ้งนะคะต่างๆสีเหลืองนี่ถุงพลาสติกค่ะ เดินต่อนะคะเพื่อนๆยังอีกไกลค่ะนู้น ข้างหน้านู้น มีเพื่อนแล้วเดินนำหน้าแล้วคนหนึ่งแหละ ตรงนี้จะเป็น หลังบ้านที่น้อยเคยมา วิ่งออกกำลังกายแล้วก็ เก็บหญ้าเอ็นยืดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปดูว่าเขาตัดทิ้งหรือยังนะคะ หิมะเกาะสวยมากเลยดอกไม้นะคะเพื่อนๆดอกสีเหลืองค่ะ งามมากๆเลยเนาะดูดิค่ะเพื่อนๆ เดินต่อเนาะ เดิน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  มาลุยหิมะแรกแห่งปีกับน้อยนะจ๊ะทุกๆคน นี่ถือว่ายังไม่เยอะนะคะไม่หนักเท่าไหร่ อากาศติดลบ1องศาค่ะเพื่อนๆ น้อยเดินมาจากตรงนู้น ไกลๆนู่นค่ะเพื่อนๆ เดินต่อนะคะ ดูดอกไม้หิมะ สวยจังเลยดูสิคะเพื่อนๆ โอ้ <laughs> เริ่มหอบแล้วค่ะเพื่อนๆเดินขึ้นเขา วิ่งไม่ได้เดินเอาค่ะเพื่อนๆวันนี้ นี่จะมาน้อยมาจากฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นค่ะไกลๆนั่นค่ะ เดี๋ยวก็จะมาฝั่งนี้ นี่นะคะข้างหลังเนาะ เดินต่อเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยหอบหอบหอบ <laughs> มาจ้าทุกๆคน ออกกำลังกายกับน้อยเด้อ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวเราเดินตรงไปเลยดีกว่า แล้วขากลับเราอ้อมเนาะ ค่อยมาดูว่า หญ้าเอ็นยืด จุดที่เคยเก็บเนี่ยเขาตัดไปหรือยังนะคะ มาถึงทางเดินสี่แยก ถ้าตรงไปข้างหน้า อีก 2 กิโลเมตรก็จะไปถึงแบนแบก แต่น้อยไม่เดินต่อนะคะเพื่อนๆ ตรงโน้นน้อยก็เคยวิ่งประจำมาให้ดูนะคะ วันนี้มาถึงจุดนี้ก็พอค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว น้อยจะพาเพื่อนๆไปดู ทุ่งหญ้าเอ็นยืดว่า จะยังมีไหมนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆที่น้อยมาเก็บหญ้าเอ็นยืดค่ะ เนี่ยตรงนี้ ตอนนี้ เขาเจ้าของเขาตัด เก็บไม่ใช่ตัดทิ้งนะคะ ตัดเก็บม้วนเป็นพลาสติกโฟเลียแล้วก็เอาไปไว้ให้สัตว์เลี้ยงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆกินเป็นอาหารหน้าหนาวค่ะ ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่น้อยมาเก็บ เนี่ย ธรรมชาติใกล้ <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ ธรรมชาติใกล้บ้าน ก่อนจะออกมาวิ่งก็เตรียมเสื้อผ้ากันหนาว เสื้อกันหนาวถุงมือนะคะเพื่อนๆ หมวก เสื้อ2ชั้น3ชั้นกันหนาวกางเกงสำหรับใส่ลุยหิมะหน้าหนาวค่ะเพื่อนๆ สบายมาก อยู่ที่ไหนเราก็ต้องปรับตัวเนาะให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้ทุกครั้งค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะพามาชมเมืองในหมอกค่ะเพื่อนๆ เมืองในหุบเขา เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ หมู่บ้านจะอยู่ข้างล่างค่ะ เดินลุยหิมะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ หมู่บ้านจะอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างนู้นใช่หมดเลยค่ะ เมืองในหุบเขา ข้างบนนี้ก็จะมีเหมือนกันค่ะ เนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นบริเวณที่มาเดินออกกำลังขามาวิ่งได้สบายๆค่ะเพื่อนๆ น้ำแข็งใสไหมคะทุกๆคน น้ำแข็งใสบ่จ้า ให้สองอันเลยจ้ะ สองก้อนเลย คึดฮอดบ้านเฮาค่ะ ตอนเป็นเด็กนี่มักคัก มักขนาดเลยค่ะ น้ำแข็งใสนี่จ้ะ เนี่ย ชอบมากเลยค่ะทุกคน น้ำแข็งใสบ้านเฮา <laughs> โอเคนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย วันนี้น้อยพาเพื่อนๆออกมาเดินลุยหิมะแรกแห่งปีค่ะ ของปีนี้ เมื่อคืนนี้ก็ตกไปแล้วรอบนึง หลังเลิกงานก็ขับรถลุยหิมะกลับบ้าน ตอนเช้ามาอีกรอบนึงหนักนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ อากาศติดลบ 1 องศาค่ะ อันนี้ใส่ถุงมือสองข้างอยู่นะ แต่พอดีอีกข้างหนึ่งต้องถ่ายวิดีโอ ก็เลยใส่ได้ข้างเดียว แต่ว่าเราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ น้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน รักษาสุขภาพกันนะคะ